รายการค้าวันที่ 31 มกราคม 2558 ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชีดังนี้นะคะ หัวข้อที่ 1 ค่ะ คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ ให้โปรแกรมคำนวณและบันทึกบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ เข้าที่โปรแกรมนะคะ และเลือกที่เมนูหลักค่ะ เลือกในส่วนของระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคาค่ะ กด Workflow ค่ะ ค่ะ ก็คือในส่วนของตัวนี้นะคะ เราเลือกในส่วนของการสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะคะ ตรงสาขาให้เลือก 00000 ค่ะ สำนักงานใหญ่ค่ะ คำนวณค่าเสื่อมราคาถึงเดือนไหนนะคะ ให้เริ่มตั้งแต่เดือน 01/2558 นะคะ แล้วก็ถึงเดือนนะคะ 01/2558 ค่ะ กดโอเคค่ะ คำนวณค่าเสื่อมราคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อขึ้น message นี้ให้กดโอเคค่ะ กด cancel ค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าในส่วนของที่เราสั่งคำนวณเมื่อกี้นะคะ ยอดเป็นเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของค่าเสื่อมราคา ให้เราเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ แล้วกด Workflow ค่ะ เข้าที่ลงรายวันนะคะ ตรงสาขาก็เลือกเป็นในส่วนของสำนักงานใหญ่ค่ะ 0000 ค่ะ สมุดรายวันนะคะ อันนี้ให้เราเลือกเล่ม GJ นะคะ สมุดรายวันทั่วไปค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ค่ะ ในส่วนหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของวันที่ 31 เดือน 1 58 นะคะ จะมีบัญชีจะมีรายวันที่บันทึกเกี่ยวกับค่าเสื่อมราคานะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่ายอดค่าเสื่อมราคาที่เราบันทึกในส่วนของเดือน1/58 นี้เป็นยอดเท่าไหร่ ให้กดแก้ไขเข้าไปดูนะคะ อันนี้ก็คือจะมี message แจ้งให้เราทราบว่าค่าเสื่อมราคาในส่วนของ voucher เลขที่ดังกล่าวนี้เกิดจากการคำนวณค่าเสื่อมของระบบสินทรัพย์นะคะ แก้ได้เฉพาะรายละเอียดและเลขที่ voucher เท่านั้นนะคะ กดโอเคค่ะ ค่ะในส่วนของหน้ากรอบตัวนี้นะคะ ก็จะโชว์ให้เราเห็นว่าการบันทึกบัญชีค่าเสื่อมราคาบันทึกยังไงนะคะ ก็คือจะบันทึกโดยเดบิตค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ แล้วก็เครดิตด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะคะ ยอดก็คือ 917 917.26 บาทค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือกด Escape ออกเลยค่ะ ไม่ต้องแก้ไขนะคะ กด Escape ออกค่ะ กด Cancel นะคะ ค่ะ ในส่วนของการคำนวณค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ